รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งครับที่แฟนคลับมาหาด้วยที่งานนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบอยากมาอยู่แล้วครับ
เป็นไงคะโดยปกติเราแฟชั่นนาฬิกา
ใช่ครับคือชอบที่เป็นคนชอบใส่นาฬิกาอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เราแบบ activity เยอะเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใส่หลังๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สไตล์ไหนคะที่เราชอบ
สไตล์ไหนก็จริงๆแบบ ได้ทุกแนวเลยครับแล้วแต่ว่าเราจะไปสถานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งมีเนี่ยชอบแบบสายแบบพวกสแตนเลสอะไรอยู่แล้วครับ
แล้วเชิญชวนแฟนๆชวนมางานมาร่วมงาน
ครับผมก็ งาน Central Chidlom International Watch Fair นะครับผมก็สามารถมาดูในการที่ทุกคนชอบได้เลยครับ
พูดถึงที่มีนเราเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ครับ
มากลับมาจากที่ไหนเอ่ย
มีไป บาหลีแล้วก็ไทเปครับไปไทเปมาไป fan meet แล้วก็แต่แบบบาหลีเป็นอีเวนต์ครับ
เป็นไงคะเล่าหน่อย
ครับผมก็สนุกครับถือว่าได้พักผ่อนแล้วก็ได้เที่ยวด้วย
เที่ยวที่ไหนมากกว่ากัน
เที่ยวที่ไหนน่าจะเป็นไทเปครับเพราะแบบบาหลีอยู่แต่ในโรงแรมอะไรเงี้ยเพราะแบบมันออกไปไหนไม่ค่อยได้ครับแต่ไทเปก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ได้ไปกินชานมไข่มุกครับชอบกิน ครับ
แล้วได้เจอแฟนๆที่นั่นเป็นไงบ้าง
ครับได้เจอแฟนๆน่ารักมากครับมาแบบต้อนรับอย่างดีแล้วก็มาส่งเราด้วยครับ
ความพิเศษ ของงาน
ความพิเศษของสองงานก็งานที่บาหลีจะเป็นงานที่แบบ เกี่ยวกับน้ำหอมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนได้เจอวิวดีๆแล้วก็แบบทะเลที่สวยๆอะไรเงี้ยครับผมส่วนไทเปนี่ เป็นแบบ แต่เสียดายที่ช่วงที่ไปนี่คือฝนตกครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปไหนครับ
แต่ถือว่าเราได้ไปชาร์จแบต
ใช่ก็ถือว่าได้พักผ่อนด้วย
หลังจากนี้ล่ะคะ
หลังจากนี้ก็ เดี๋ยวต้องติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะมีอัปเดตงานอะไรครับแบบว่า ในค่ายของมีนเอง M Choice Artist นะครับผมแล้วก็มีเรื่องละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับผมก็ on air ปีหน้าครับ
มีอะไรสามารถพูดได้บ้าง
ก็สามารถพูดได้บ้างก็ตอนนี้ยังพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับเพราะเหมือน ยังไงเหมือนเขายังไม่ให้บอกอะไรมากครับ
แต่ว่าในส่วนของแฟนมีตหลังจากนี้มีอีกไหมคะ
ใช่ครับมีแต่ต้องรออัปเดตครับว่ายังไงวันไหนครับผม
ถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆเนาะจะไม่หายไปไหนมีละครให้ติดตาม
ใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมก็รอเลยนะครับละครเรื่องต่อไปครับละครชื่อเรื่องว่าเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ